วยด้วยครับทุกคนเพราะเมื่อกี้เนี่ย ติ๊กต็อก เขาเพิ่งประกาศครับว่าพี่เนี่ยเพิ่งผ่านเข้ารอบร้อยคนสุดท้ายของการประกวดร้องเอามันส์Challenge ของ ติ๊กต็อก ประเทศไทยครับและการแข่งขันรอบต่อไปเนี่ยคือวันพรุ่งนี้เริ่มตอนหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะครับแต่การที่จะเข้ารอบต่อไปได้เนี่ยพี่ต้องได้เพชรจากคนดูเป็นรางวัลถึง ห้าพัน เม็ดเลยครับไม่เคยรักใครแล้วเต็ม เพราะติ้มคนเดียวที่ทำให้หวั่นไหว มีติ้มคนเดียวเป็นหนึ่งในดวงฤทัยไม่เคยรักใครรักใครแล้วเต็มเลยจะไม่รักใครอีกแล้ว ฉันนี้ไม่คราวคงจะมีนะเต็ม คิดถึงที่ไรฉันดูรูปเธอนั่งยิ้ม ก็มันรักติ้มรักติ้มอยู่ทุกนาที อย่าบอกเธอนักว่าฉันรักว่าฉันรักว่าฉันรักรักเพียงแต่เธอเท่านั้น อย่าบอกเธอนักว่าฉันรักว่าฉันรักว่าฉันรักรักเพียงแต่เธอคนเดียวจะเอาอะไร กันนักเชียว จะต้องพยายามบอกซ้ำสักกี่เที่ยว รักติ้มคนเดียวไม่เคยจะเลี้ยวใคร และสุดท้ายก็ฝากให้ทุกคนมาเชียร์พี่พรุ่งนี้นะครับในไลฟ์สดตอนหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเลยนะครับแล้วเจอกันในร้องเอามันส์Challenge พรุ่งนี้นะครับบ๊ายบาย